หอการค้าเชื่อว่าการประกาศคว่ำบาตรไทยของสหภาพยุโรปไม่กระทบการค้า เพราะเป็นประเด็นทางการเมืองไม่ใช่ประเด็นหลักเกี่ยวกับเศรษฐกิจ นายพรศิลป์ พัชรินตนกุลรองประธานกรรมการหอการค้าไทยมั่นใจว่าการประกาศคว่ำบาตรไทยของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู จะไม่กระทบเศรษฐกิจการค้าของไทย แต่ในทางกลับกันทางสหภาพยุโรปเองที่จะได้รับผลกระทบ เพราะเป็นการแสดงท่าทีทางการเมืองของสหภาพยุโรปทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติหลังจากมีการจัดการเลือกตั้งแล้ว
ผมมองว่านี่เป็นประเด็นทางการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันประเด็นที่ อี ยู เนี่ย แยกแยะออกมาได้ก็คือหนึ่งเขาจะไม่มีการส่งผู้แทนทางการมา แล้วเราไปเขาก็ไม่ต้อนรับแบบนั้น ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นหลักเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ ที่สองเนี่ยการเจรจา ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งบางคนคิดว่าจะกระทบ แต่ผมคิดว่าไม่กระทบ ก็คือเรื่อง ที พี เอ กับ เอฟ ที เอ ไทยกับ อี ยู นะครับ แล้วเราก็คาดการณ์ว่าที่มันจะได้ประโยชน์ก็ไม่ได้ประโยชน์อยู่แล้วในเบื้องต้นนะ แปลว่า เอฟ ที เอ อันเนี้ยเราคาดการณ์ว่าจะช่วยให้ จี เอส พี ที่ว่า อี ยู ให้เราแล้วหมดอายุสิ้นปีนี้ มันจะสามารถต่อได้ในลักษณะที่หนึ่งก็คือ สามารถเจรจาสำเร็จ แล้วก็เอากลุ่มสินค้านั้นเข้าไปอยู่ในลดภาษีอย่าง อย่างถาวรแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาในทางปฏิบัติมันทำไม่ได้อยู่แล้วมันช้านะฮะ อันที่สองเนี่ยเราเคยขอ อี ยู ให้ ยก จี เอส พี เนี่ย ยาวออกไปเลย คือระหว่างเจรจายังไม่จบเนี่ยให้ จี เอส พี ต่อเนื่อง เขาก็ไม่ยอม เพราะฉะนั้น เ เรื่องประเด็นนี้ก็คงจะเสมอตัวก็คือไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่า อี ยู เขาเป็นประเทศหรือกลุ่มประเทศที่มองเรื่องประชาธิปไตยที่ค่อนข้าง ชัดเจนว่าแต่ประเทศอื่นเขาไม่ทำแบบนี้อยู่แล้ว อเมริกาก็ไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่บอกว่าเออเราไม่อยากเห็นอย่างนั้น เราอยากให้มีการเลือกตั้งก็จบ
ส่วนเรื่องการลงนามความร่วมมือในช่วงนี้ถือเป็นโอกาสที่ไทยจะหารือเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เพื่อให้การหารือในครั้งหน้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งเรื่องสิทธิพิเศษทางภาษี ทรัพย์สินทางปัญญาและยา ขณะที่เรื่องการค้ามนุษย์นั้นมองว่าควรต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อีกทั้งอยากให้ เอ็น จี โอ ระบุรายละเอียดปัญหาให้ชัดเจนกว่านี้ และวิธีการแก้ไข นอกจากนี้ประธานหอการค้าอเมริกาในประเทศไทยได้ระบุว่ายังเชื่อมั่นในประเทศไทย ทางหอการค้าได้อยู่ในประเทศและติดตามสถานการณ์มาอย่างต่อเนื่อง จึงเข้าใจถึงสถานการณ์ที่แท้จริง